สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่YUICHANNEL เหมือนเดิม วันนี้มีพัสดุมาถึงยุ้ยอีกแล้วครับ น่าจะเป็น Pop Mart นะครับ เย้ นี่ยุ้ยก็สั่งไปทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นคอลเลกชันเดียวกันเลยครับ กับน้องด็อกเตอร์จากคลิป Pop Mart นะครับ จะเป็นคลิปนี้นะครับ ไปดูกันได้นะครับยุ้ยลงไว้ใน Facebook แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ อ่า Pop Mart เนี่ยมันเป็นของเล่นที่ศิลปินเขาออกแบบครับ ศิลปินดังๆ หรือว่าศิลปินที่คนรู้จักเยอะๆนะครับ เป็นตุ๊กตุ่นหรือ figure ดีไซน์ของมันอ่ะจะค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากเลยครับ เรียกได้ว่าเป็น designer toy นั่นแหละฮะ ก็คือมีดีไซน์ที่ค่อนข้างน่ารักนะฮะ ดูแล้วมันก็รู้สึกอยากได้มันในครอบครองอะนะครับ Pop Mart อ่ะ คือมันจะเป็นกล่องสุ่มเลยทั้งหมด สิบสอง กล่องหรือ สิบ กล่องอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ให้เราเนี่ยมาสุ่มเนี่ยฮะ ก็มันก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวแบบนี้แหละฮะ นี่ มันจะมีใบบอกมาอยู่แล้วว่า อ่า เป็นน้องคนนี้นะ ไง มันจะเป็นใบแบบนี้ครับผม ก็ตามกล่องเลยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ยุ้ยก็ได้น้องเจ็ตบอยมาครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลง ชอบ feel นี้มาก ชอบวินาทีแบบที่แบบอย่างนี้มากเลยอะเออ ทุกคนต้องไปลองซื้อ Pop Mart มาแกะดูสักครั้ง น่ารักมากเลยครับเป็นนี่ครับ หัวค่อนข้างที่จะใสกว่าในรูปนะ ตอนแรกยุ้ยมองว่าเขาเป็นแบบเนื้อ matte matte หน่อย ด้านๆหน่อย แต่ว่าเนี่ยฮะเขามีความเงาใสเลยครับผม แล้วก็ตาสีฟ้าเป็นเครื่องบินเจ็ตอยู่ข้างหลังครับ เป็นเหมือนกระเป๋า แล้วก็มีเป็นเหมือน part ไฟเนาะ เป็นเอฟเฟกต์ไฟอยู่ข้างสองข้างอย่างนี้นะรองเท้าเป็นสีส้มครับ เสื้อเป็นสีขาว แล้วก็กางเกงนะครับ เป็นสีน้ำเงิน ผ่านไปกับน้องตัวแรกครับ เจ็ตบอยของเรานะครับ อ่ะ จะได้เป็นน้อง Astronaut Closer ตัวนี้นั่นเองนะฮะ บอกเลยตัวนี้น่ารักมากครับผม Pop Mart make something fun ทำให้บางอย่างมันน่าสนุก อืม น่ารัก น่ารักมากเลยครับ เหมือนก็ใส่หมวกครับผม แล้วน้องก็มีเหมือนกระเป๋ากระต่ายน้อยด้วยครับ นี่ กางเกงน้องเป็นสีเอ่อส้มครับ อ่า เสื้อสีขาวนะครับ แล้วน้องเป็นใส่เหมือนกับกล่องกระดาษนะครับ น้องน่ารักไหมฮะ โอเค มาถึงกล่องที่สามแล้วครับ แกะกันเลย Pop Mart มันมีหลายเซตมากครับ เยอะมากครับ ชุดเนี่ยเขาจะเป็น Space Travel นะครับ ก็จะเกี่ยวกับพวกแบบอวกาศอะไรพวกนี้นะฮะที่ยุ้ยเลือกเซตนี้เพราะว่ามันน่ารักนะครับผม แล้วก็มันดูเป็นแบบอวกาศอวกาศยุ้ยชอบอะไรที่มันเป็นกาแล็กซี่ แล้วก็กลุ่มดาวต่างๆ Monster Boy สีม่วงมาเลยนะฮะ เย้ แค่เท้าก็น่ารักแล้วอ่ะ น้องมีเป็นหมวกแก้วด้วยครับ ซึ่งข้างใน น่าจะเป็นเอเลี่ยนหรอ หรือว่าเป็นแบบเหมือนพวก Monster Inc อ่ะ น่ารักครับผม หน้าตาเขาจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ คนนี้ก็เหมือนใส่ชุดอวกาศแหละครับอ๋อ
Oh no. Oh no. Oh no, no,
หมวกแก้วถอดได้ด้วย น่ารักมากพ่ายแพ้กับอะไรแบบนี้เหลือเกิน ตัวน้องเขาก็จะมีความเป็นสีม่วงครับ มีตัวอันนี้นะครับ น่าจะเป็นกระเป๋าเหรอ ที่เขาใส่ไว้นะครับ ชุดอวกาศเนี่ยฮะ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็น่ารักมากเลยครับ ดูพาสเทล อ๋อ เดี๋ยวๆนะ เขาน่าจะมี อืม โอ้โห พอยุเห็นรูตรงนี้ไง ทุกคนเห็นไหมฮะ ยุเห็นรูตรงมือน้องตรงนี้ครับผม ก็เลยต้องคิดว่าข้างในมันน่าจะมีอุปกรณ์อะไรอีกบางอย่าง มีจริงๆครับผม นี่แหละนะ ความเป็นอัจฉริยะทางการเล่นของเล่น อืม น้องมีปืน เป็นปืนอวกาศทุกคน น่ารักมากครับ ดีนะยุไม่ทิ้งไป ตอนนี้ยุได้ทั้งหมดสี่คนแล้วนะครับ โอเค นี่ กะว่าจะเก็บให้ครบมานะฮะ ขอใช้เวลาหน่อยเพราะว่าตัวหนึ่งเขาราคามันก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ในฐานะที่เราแบบไม่ได้เล่น Pop Mart แบบเป็นจริงเป็นจังนะฮะ เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ยสอง สี่ห้าแปดตัวทุกคน แม่เจ้า อ๋อ ตัวนี้แน่เลยตัว secret ยุเห็นเขาขายราคาค่อนข้างสูงยุก็เลยไม่นึกว่าเขาจะเป็นตัว secret ดูอย่างนี้ F มาก็ดี โอเค เดี๋ยวไปตามเก็บเอาครับผม โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามาเจออะไรก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ติดตามกันด้วยนะอ๋อ เสื้อแบบนี้ลายแบบนี้ชอบใส่ครับผม มีสองสามตัวนะ ไม่ใช่ตัวเดิมเด้อ เปลี่ยนเสื้ออยู่เด้อ <laughs> บาย เอาละครับทุกคนหลังจากที่ไปดูคลิปมาแล้วนะครับ โอ้โห โฟกัสร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เลือนลางมาก <laughs> ก็จะมาอ่า present น้องๆเขาอีกสักทีแล้วกันนะครับ แบบชัดๆ Full เอช ดี ไปเลยนะฮะ อันนี้ข้างหน้านะครับ นี่คือข้างหลังครับ นี่น้องก็น่ารักมากครับผม นี่เจ็ดบอย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะครับด้วยความที่มันไม่โฟกัสเท่าไหร่นะฮะ ต้องมาถ่ายแบบชัดๆให้ดูอีกสักทีนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ